คุณผู้ชมคะ ส่วนช่วงนี้ค่ะ อยากจะพาคุณผู้ชมไปร่วมเฉลิมฉลองกับปตท.ครบรอบ 45 ปี ที่เขาได้มีการมอบบทเพลงพิเศษให้กับพี่น้องคนไทยนะคะ กับเพลงที่มีชื่อว่าเธอคือความสุขของฉันนะคะ ซึ่งบทเพลงนี้ได้รับการถ่ายทอดจากพี่เบิร์ดธงชัยและอิ้งค์ วรันธรค่ะ
ช่วง Happy Rewards สุข Reward
บริษัทปตท.จำกัดมหาชนแถลงข่าวเปิดตัวบทเพลงพิเศษและมิวสิกวิดีโอ เธอคือพลังของฉัน ในโอกาสครบรอบ 45 ปี ปตท.ซึ่งได้เบิร์ด-ธงไชย แมคอินไตย์ ศิลปินขวัญใจคนไทยทุกวัย และอิ้งค์-วรันธร เปานิล ศิลปินยอดนิยม ร่วมเป็นตัวแทนปตท.ถ่ายทอดบทเพลงขอบคุณคนไทย สำหรับพลังใจและการสนับสนุนอันดีที่มีให้กันตลอด 45 ปีที่ผ่านมา อีกทั้งเป็นครั้งแรกที่ศิลปินสองวัยระดับแถวหน้าของประเทศที่อยู่ในใจของคนไทยได้ร่วมงานกันเพื่อส่งมอบความสุขให้คนไทย ซึ่งการก้าวสู่ปีที่ 45 ของปตท.อาจเปรียบเทียบได้กับคนวัยกลางคน ซึ่งถือเป็นวัยที่ต้องมีความรับผิดชอบ และทำหน้าที่สนับสนุนอยู่เคียงข้างกับคนทุกวัย ทั้งคนรุ่นใหม่ที่ได้ก้าวเดินมาร่วมกัน และคนรุ่นใหม่ที่พร้อมเติบโต รวมถึงขับเคลื่อนประเทศไทยไปในอนาคต ถือเป็นความตั้งใจของปตท.ที่ให้เบิร์ด-ธงไชยและอิ้งค์-วรันธรมาร่วมเป็นตัวแทนถ่ายทอดบทเพลงที่มีความหมายพิเศษนี้ได้อย่างสมบูรณ์แบบ สามารถรับฟังได้ทางแอปพลิเคชัน Music Streaming ชั้นนำ พร้อมกับกิจกรรมต่อเนื่องจากบทเพลง อาทิกิจกรรมร่วมสนุกผ่านคลิปวิดีโอสั้น TikTok เพื่อแสดงความคิดสร้างสรรค์ส่งพลังและความรู้สึกที่ดี การจัดทำเสียงเพลงเรียกเข้า และเสียงเพลงรอสาย Line Melody เพื่อเป็นของขวัญแทนคำขอบคุณให้กับคนไทย ตลอดจนภาพยนตร์โฆษณาในวาระครบรอบ 45 ปี ที่สื่อสารถึงการสนับสนุนและอยู่เคียงข้างกันของปตท.ในฐานะองค์กรพลังงานของไทยที่อยู่ร่วมกับคนไทยตลอดมา ซึ่งในโอกาสนี้ปตท.ขอส่งมอบเพลงเธอคือพลังของฉัน แทนความรู้สึกขอบคุณจากผู้บริหารและพนักงานปตท.ให้คนไทยทุกคน ด้วยความเชื่อของปตท.ยึดมั่นร่วมกับคนไทย ในการจุดพลังชีวิตขับเคลื่อนอนาคต เพื่อจุดพลังความสุขให้กันและกัน และมุ่งสู่อนาคตร่วมกันกับสังคมไทยค่ะ